สองจังหวะกับรถ สี่ จังหวะต่างกันยังไง แล้วทำไม สอง จังหวะถึงเลิกผลิต ใช่ครับ ปัจจุบันรถ สอง จังหวะเลิกผลิตไปแล้ว เพราะปัญหาเรื่องมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดขึ้นทุกปี ที่เราเห็นบนท้องถนนตอนนี้จะเป็นรถเก่าปีลึกทั้งนั้น แต่ด้วยความพิเศษของมันทำให้เจ้าของรถส่วนใหญ่ยังเก็บรถ สอง จังหวะเอาไว้ใช้งานครับ รถ สอง จังหวะก็ตรงตามตัวเลยครับ มีหลักการทำงาน สอง จังหวะ ตามนี้เลยครับ ดูดอากาศเข้าตามด้วยผสมน้ำมันที่ทางเข้า จังหวะแรก ลูกสูบดันขึ้นจุดระเบิดและปล่อยออกจังหวะ สอง กระบวนการนี้ทำให้รถ สอง จังหวะมีพละกำลังที่เยอะมาก เรียกได้ว่าแรงตั้งแต่ออกตัวเลยครับ แต่ก็แลกมาด้วยการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ในทุกรอบการเผาไหม้ ส่งผลให้เกิดเขม่าวควันไอเสียปริมาณมาก และมีเสียงที่ดังมาก จึงทำให้ไม่ผ่านมาตรฐานมลพิษในปัจจุบันนั่นเอง มาดูกันที่ สี่ จังหวะครับ หลักการทำงานจะเยอะกว่านั่นคือ หนึ่ง วาล์วไอดีเปิดดูดอากาศเข้า จังหวะนั้นลูกสูบจะลดต่ำลงสุด สอง ลูกสูบอัดอากาศขึ้น สาม หัวเทียนจุดระเบิดอากาศ และลูกสูบถอยลงมา สี่ วาล์วไอเสียเปิด และลูกสูบดันอากาศที่เผาไหม้แล้วออกทางช่องไอเสีย ส่งผลให้การเผาไหม้สมบูรณ์ในทุกรอบ และไอเสียจะน้อยกว่า สอง จังหวะมากๆ